มาพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมากินข้าวนำกัน ตำบักหุ่งกับไข่ต้ม แล้วก็ผักสดค่ะทุกคน เมนูง่ายๆแต่อร่อยสุดๆ <laughs> เมนูที่ขาดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ต้องกินทุกมื้อแหม กินข้าวกันเด้ยพี่น้อง ดูไข่ ขอกินไข่ต้มก่อนเลย แซ่บ ขอใช้มือกินนำ ตำใส่มะกอกสองหน่วย บักนาวอีกเปียงหนึ่ง มะกอกหน่วยน้อยๆแหม จะแม่นแซ่บ แซ่บ ขึ้นชื่อว่าส้มตำ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น <laughs> แต่ห่าลางเทื่อ บ่คิดอยากกินก็มีเดะพี่น้อง คันแม่นว่าอากาศหนาวหนาวจั่งซี้ก็บ่คิดอยากปานใด แต่มื้อนี้มันก็บ่ค่อยหนาวปานใด ก็เลยว่า บักหุ่งเรายังเหลือหลายอยู่ซี้นะ เอาไว้โดนเดี๋ยวมันสิเสีย ผักชีลาว 5 บาทก็ได้กินตั้งว่าหลายมื้อ จักแม่นให้หลายโพดโพ มื้อนี้ตำเผ็ดแหน่เดะ เพราะว่า อยากกินเผ็ดเผ็ดแหน่จักมื้อ <laughs> ใส่ทั้งพริกสด ทั้งพริกแห้ง เป็นเมนูส้มตำหรือเมนูอิหยังก็ช่าง สิตำขึ้นมาแล้ว แมงวันมันชอบมาตอม มันได้กลิ่น มันชอบมาวุ่นวายน่ะ เวลาเราเฮ็ดกับข้าว เมนูตำ ข้าวเจ้า แต่ก็เหนียวดี เสียงลมพี่น้อง เสียงลม ผักหนอกก็งามงาม ผักพวกเนี้ย ส่วนหลายมันจะเป็นแบบปลูกแบบธรรมชาติ อย่างมากก็ใส่ปุ๋ยขี้วัว บ่ค่อยได้ฉีดไอ้พวกสารกำจัดแมลง เพราะว่าพวกพืชมันบ่ค่อยชอบ เพราะมันมีกลิ่นฉุนน่ะนะ มันก็เป็นผักแบบค่อนข้างที่จะบ่ค่อยมีสารเคมีเจือปน กินไปกินมาเผ็ด บักพริกจักหน่วยบ่ได้นับ ประมาณหยุบมือหนึ่ง แบบเป็นคนปกติบ่แม่นคนกินเผ็ดนะ กินไปกินมาก็เริ่มเผ็ด ใบบัวบกนี่ดี กินทั้งราก ล้างทำความสะอาดดีดี กินทั้งรากได้เลย แก้ฟกช้ำดำเขียว เป็นยาอายุวัฒนะ เป็นสมุนไพรไทยค่ะทุกคน บำรุงสายตา บำรุงโลหิต ปลูกก็ง่าย ถ้าผู้ใดมีพื้นที่ปลูกอะ ปลูกไว้ในบ้าน ในรั้ว ในหยังซี้นะ พื้นที่ มันจะเลื้อยไปตามพื้นดิน เผ็ดพี่น้องเผ็ด นี่อีกหน่วยหนึ่ง หน่วยน้อยๆแต่แซ่บแรง มะกอก มะกอกป่า มะกอกนา เผ็ดคัก กินจนน้ำหูน้ำตาไหล ป๊าด บักพริกกะเหรี่ยงนี่นะ หน่วยน้อยๆโคตรเผ็ดเลย ใส่บักพริกกะเหรี่ยงหยิบมือหนึ่ง ใส่พริกแห้ง 3 เม็ด อื้อหือ ออกฮ้อนหูเลยบัดนี้ นี่กวนเข้าไป เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง เผ็ดแฮง ขอบคุณทุกการรับชม เผ็ด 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 บ๊ายบายค่ะ